สวัสดีจ้า Buffalobear Channel จ้า แล้ววันนี้นะคะ บัฟจะมาชวนนะคะ ทุกคนทำเมนูนี้เลยค่ะ มะเขือเทศและบ๊วยนะคะ อันนี้เป็นบ๊วยดำของรัศมีแขนะคะ บ๊วยสามรสนะคะ บัฟไปดูใน TikTok มานะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นกระแสมากเลยนะ ที่บอกว่าคนที่ไม่กินมะเขือเทศ ถ้าเอาบ๊วยใส่ลงไปนะคะ จะกินง่ายมาก เออ อยากลองเหมือนกัน เพราะบัฟเป็นคนที่ไม่กินมะเขือเทศ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าจะกินได้ไหมนะจ๊ะ และนี้นะคะ คือมะเขือเทศของผักด็อกเตอร์หนึ่งเก้าเก้าสามนะจ๊ะ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราแบบทำแบบเอาบ๊วยใส่ไปแล้วนะ เราต้องแช่ตู้เย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถึงจะกินได้ อันนี้เดี๋ยวเราล้างน้ำเปล่าก่อนทีนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือก็คือล้างน้ำเกลือ ล้างผ่านน้ำเกลือเลย ล้างแบบปกติเลยนะ อุ้ยผักด็อกเตอร์นี่เขาดีจริง เหมือนเก็บมาจากฟาร์ม เอ้ย ก็ฟาร์มอะ ฟาร์มผักด็อกเตอร์อะบ้า นะนะ เราก็จะล้าง ไม่รู้นะมะเขือเทศแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่มันต้องเป็นลูกแบบเนี้ย เออ จำได้แค่ว่าเขาบอกว่าเป็นลูกแบบนี้ อันนี้เราก็มาล้างน้ำเกลือนะคะ มาล้างน้ำเกลือ อ่า ล้างน้ำเกลือ ก็คือล้างที่มันแบบอยู่ข้างนอกนะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำเกลือทิ้งไปนะคะ อ่า ล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการเอาบ๊วยยัดข้างในกันดีกว่านะจ๊ะ ไปแล้วเขาก็ให้เรากรีดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาหัวมันออก
เอาหัวมันออกใช่ เอาหัวมันออกมาแบบนิดนึง แล้วแต่ว่าเดี๋ยว มี มีอะไรกวน มีอะไรกวนสักอย่างนั่นแหละ ทำไมเขาดูเอาออกง่ายอย่างวะ บอกตรงเลยนะ เอาไว้อีจุกเนี่ยดูเอาออกยากมากอุ๊ย ออกมาแล้ว พอออกมาแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาบ๊วยมา เอาบ๊วยมาหนึ่งเม็ดแล้วก็ยัดมันลงไป ไม่รู้ลึกไหมแต่ ยัดมันลงไปแบบนี้ แล้วก็ปิดมันลงไป อ่ะ ปิดผิดด้านด้วย ปิดมันลงไปแบบนี้นะคะปิดมันลงไป อ่ะเสร็จแล้วก็วางไว้ ไม่รู้ไม่รู้มันต้องปิดแบบแน่นเปล่านะ นี่นะแล้วเราก็จะเมี้ยว นี่นะ บับก็จะ ทำอย่างนี้ต่อไป นะคะ ห้าลูกเราทำห้าลูก ซื้อมาทดลองก่อนแต่เขาบอกว่าแบบเออถ้าคนไม่กินอ่ะ ถ้าคนไม่กินอะไรนะ มะเขือเทศอ่ะ อันนี้คือ the best the best ในการกินครั้งแรกนะคะ แล้วเขาก็ให้เราเอามาปิดแบบนี้ยัดลงไปเฮ้ยมันแบบนี้ป่าวะเออใช่ ได้แล้วค่ะ แช่ตู้เย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงจะกินได้หรือเปล่านะจ๊ะ และนี่นะคะคือ มะเขือเทศ ที่ยัดบ๊วยเข้าไปที่เราทำกันเมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้แอบเอาออกมาหน่อยละ แกะเลยค่ะ เอาบ๊วยออกมา เอาบ๊วยออกมาค่ะ ชิปนี่ค่ะบ๊วย นี่นะคะไหนลองชิมน้ำ ลองชิมเนื้อ มันยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีนะ ลองชิมเห็นเขาบอกว่า มันจะได้ อ่ารสชาติที่ อืม มันก็กินง่ายขึ้นนะ อืม มันกรอบเลย นะ อืม ก็แบบว่า มีความบ๊วย เขาบอกว่ากินมะเขือเทศเยอะๆ แก้มจะได้แดง ปัดแก้มง่ายกว่า ก็ยังขนลุกเหมือนเดิม อาจจะเป็นด้วย texture ของเขาที่แบบว่า มีหยีๆอยู่ตรงกลาง อ่ะ อร่อย ครั้งนี้ไม่มีฟัน หมอถอนไปหมดแล้ว นี่ ฉีกเลย อืม อืม ก็คือ อร่อยนะ ไอ้ตรงที่มันแบบว่าตรงกลางอะ ที่โดนบ๊วยอะ คือ คือดี นะ คือดี หรือว่า คือมันยังไม่ได้ซึมเข้าไปในเนื้อมะเขือเทศมากมาย แต่ว่าตรงกลางมันก็มีกลิ่นของบ๊วย แล้วก็มีความเป็นมะเขือเทศอยู่ ถามว่ากินง่ายขึ้นไหม ก็กินง่ายขึ้น เพราะปกติไม่ชอบเลย อืม อืม อร่อย ไอ้ตรงกลางที่โดนบ๊วยเต็มๆอะคืออร่อยมาก อือหือ อร่อย อันนี้เม็ดบ๊วยนะ เม็ดบ๊วย กินคู่กันง่ายกว่า อืม หาทำ นะ อร่อย ถ้ากินคู่กันอร่อยเลย ไม่ต้องไปกินเนี่ยไข่รวมกันละ แยกกันก็กินได้ อืม อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง อืม อืม พอละ วันนี้ก็มากินให้ดู แค่นี้ พอละ ขนก็ลุกเหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Buffalobear Channel ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาที่ลงคลิปอะไรเด็ดๆนะคะ หรือว่า บัฟพาไปกินอะไร บัฟทำอะไรนะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย ขนลุก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย